มาท่านผู้ชมเรามาตามล่าตัวนี้กันต่อหลังจากที่ว่ามันเข็นดินใส่กรงผมเต็มเลยท่านผู้ชมอ้าวไม่ยอมท่านผู้ชมวันนี้ช่างจัดกับกระชากวิญญาณมาเลยท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นกับกระชากวิญญาณจัดมันเลยท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นกันแบบนี้นะท่านผู้ชมล็อกสลักกันแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นบ่วงเหล็กนะผมเนี่ยบ่วงดีสปริงใหญ่นะครับผมนะฟาร์มฟาร์มประมาณเก้าเซนกันเลยนะท่านผู้ชมเอาละปาดนะครับผมเนี่ยแกเสร็จแน่วันนี้ท่านผู้ชมอ้าวเสียบไปไว้แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมออกมาโดนท่านผู้ชมอ่ะช่างไปเจอหอยมานะครับผมนะช่างไปเจอหอยตัวเล็กๆมาสามตัวท่านผู้ชมทุบเลยนะทุบเพียเข้าไป <laughs> เอาเป็นเหยื่อล่อให้มันออกมาท่านผู้ชมอ่ะเอามาวางเลยท่านผู้ชมนี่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  แกคืนนี้ช่างจะตำพริกหล่อ <laughs> อ้าวน้ำหอมช่างสายล่าเรียกให้มันออกมาไวๆกันเลยท่านผู้ชมอ้าวเรียบร้อยท่านผู้ชมอ่ะก่อนกลับนะครับผมเนี่ยช่างเลยเอาหญ้านะผมนะหญ้าแห้งๆนะผมนะมาปิดตรงเหล็กตรงบ่วงไว้หน่อยนะเจ้าตัวนี้มันเป็นมหาเทพนะครับผมเนี่ยมันจะต้องทำให้มันดีๆกันหน่อย <laughs> อ้าวท่านผู้ชมดูกันเลยท่านผู้ชมมันจะออกมาไหมท่านผู้ชมคืนนี้ผมนะ เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมออกไหมท่านผู้ชมมันต้องออกแน่ท่านผู้ชมนะมันได้กลิ่นน้ำหอมช่างสายล่ามันออกมาแล้วท่านผู้ชมเออมันออกมาพร้อมกับดินอีกแล้วแฮ่ท่านผู้ชม <laughs> เออเออมันบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันคือกับดักเพราะว่าเฮ้ยอย่างงี้กับดักใช่ไหมกับดักช่างสายล่าใช่ไหม <laughs> อย่างงี้ช่างเหรอจะกินจะกินข้าง่ายๆกันเหรอฮะเอาดินไปกินไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเออเออท่านผู้ชมลองดูสิมันจะทำยังไงกับช่างอีกแล้วท่านผู้ชมนะเออมันทำไงท่านผู้ชมมันปั้นดินออกมาท่านผู้ชมนะมันหอบออกมาแล้วท่านผู้ชมหอบหนึ่งท่านผู้ชมนะโอ้โหดู <laughs> เอาอีกแล้วท่านผู้ชมเออเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวกลับลั่นฟรีแล้วนะท่านผู้ชมเออมันมันเอาไงท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมันดันดินเข้าใต้คานเต็มเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาอย่างนี้เอาอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ถ้ามันดันดินเข้าใต้คานกลับมันจะดึงลงไม่ได้มันจะไม่ลั่นนะครับผมเนี่ยเอาไอ้ตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีท่านผู้ชมดูมันดูมันมันยัดมันยัดท่านผู้ชมเนี่ยมันมันเอาตีนยัดด้วยท่านผู้ชมเนี่ยยัดลงใต้ยัดลงใต้ท่านผู้ชมเต็มใต้คานแล้วท่านผู้ชมครับดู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 มันยัดท่านผู้ชมเนี่ยยัดจนกลับผมขยับขึ้นเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห เจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมแสบท่านผู้ชมมันโผล่หูมาข้างหนึ่งด้วย <laughs> ไงท่านผู้ชมมันไปเข็นมาอีกแน่ท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวเฮ้ยมันยังไม่พอใจมันหรือไงท่านผู้ชมเนี่ยเออมันจะทำให้ช่างเสียหน้าไปถึงไหนท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ตัวนี้โอ้โหลายหลายจริงๆท่านผู้ชมดูมันหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยดูสิมันจะทำยังไงท่านผู้ชมมันจะออกมากินไหมท่านผู้ชมเนี่ยอ่าอ่าดูมันดูมันมันโผล่หัวมันหยามด้วยท่านผู้ชมเนี่ยมันบอกมันโผล่หัวลั่นเด้ลั่นเด้บอกลั่นเด้อ่าลั่นเด้ลั่นเด้ลั่นเด้กลับช่างสายล่าเลยลั่นเด้ <laughs> ฮะลั่นได้หรือเปล่า <laughs> ดูมันนะผู้ชม <laughs> โอ้โห ดูมันดูมันมันบอกว่าต้องเอาให้เต็มต้องเอาให้อยู่ด้วย เฮ้ยยังไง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 ท่านผู้ชมดูมันดูมันโอ้โหเจ้าตัวนี้เฮ้ยโคตรมหาเทพมาจากไหนท่านผู้ชมเนี่ยดูนะมันดันมันดันบวกผมขึ้นไปข้างบนเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหและอย่างเงี้ยผมบอกเลยมันลั่นไม่ได้นะผมนะมันติดดินท่านผู้ชมมันเอาดินยัดใต้คานไว้ยังไงก็ไม่ลั่นนะครับผมเนี่ย <laughs> ดูมันดูมันหน่อยทำยังไงอีกทำยังไงอีกเจ้าตัวนี้โคตรฉลาดนะครับผมเนี่ยรอบที่แล้วดินเต็มกรงเลยรอบนี้ก็ดินดินเต็มใต้ กลับเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหปวดหัวท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เจอแบบนี้เข้าไปนี่ผมบอกเลยไอ้แบบนี้นี่ผมบอกเลยมีเยอะนะครับผมเนี่ยเอามุดเข้ามาเถอะเออดูดูมันดูมันเฮ้ยมันมุดแบบไม่กลัวอะไรเลยท่านผู้ชมถ้าลองแบบนี้นะผมบอกเลยถ้าดินไม่เต็มใต้คานผมบอกเลยตัวนี้ <laughs> กับดาวหนูนะครับผมเนี่ย <laughs> อ้าวอ้าวยังยังยังไม่พอใจมันท่านผู้ชมเนี่ยดูมันมันไปเข็นมาอีกท่านผู้ชมเข็นอีกรอบนึงบอกเอาให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้อยู่ <laughs> โอ้โห แสบแสบไอ้ตัวนี้แสบเดี๋ยวดูที่มันจะทำยังไงท่านผู้ชม มันจะออกมากินหอยไหมท่านผู้ชมเนี่ยเออดูดูมันดูมันดูมันมันกัดมันกัดดูบอกเออพังนี่พังพังไหมพังไหมกลับช่างล่าพังไหมกัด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 เออเออกัดแล้วยกกัดแล้วยกขึ้นมันไม่ลั่นนะครับผมเนี่ยถ้ามันถ้ามันขุดออกสักหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยผมบอกเลยไม่เหลือเลยผมเนี่ยถ้ามันขุดออกน้ำดันออกมานี่ผมบอกเลยเสร็จแน่นะครับผมลุ้นให้มันกดลงไปท่านผู้ชมดูมันมันมุดออกมาสบายใจเลยท่านผู้ชมเนี่ย ดูดูมันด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 ันท่านผู้ชมเออดันมาดันมาดันมามันบอกเฮ้ยเฮ้ยเจอเจออะไรวะเจอเจอหอยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมมันเอาหอยผมไปกินฟรีด้วยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห แสบจัดท่านผู้ชมเอ้าเราไปดูกันตอนเช้านะผมไปฮะโหโดนอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหตัวนี้โคตรเทพเทพจัดท่านผู้ชมมาดูกันท่านผู้ชมไม่ ตัวนี้ดูนะท่านผู้ชมกับกระชากวิญญาณช่างนะผมนะมันดันดินเข้าใต้คานก่อนนะผมนะคานที่ว่าเป็นคานเหยียบนะครับผมโอ้โหพอดันดินเข้าปุ๊บมันก็กดไม่ลงครับผมเนี่ยดูนะมันดันดินมาปิดไว้หมดเลยท่านผู้ชมโอ้โหตัวนี้แสบจัดท่านผู้ชม <laughs> อย่างนี้ต้องตามกันต่ออีกท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหโคตรแสบท่านผู้ชมช่างจะจัดการมันให้ได้เดี๋ยวช่างมีอุปกรณ์จัดมันนะผมจัดไปผม